เพิ่งผ่านวันวาเลนไทน์มาไม่กี่วันนะครับ เราอยู่ในช่วง after วันวาเลนไทน์นะครับ ขออวยพรท่านผู้ชมอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับมีความรักที่สุขสมหวังทุกๆท่านเลยนะครับ และแน่นอนครับสัปดาห์นี้นะครับ อัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับ มีรถสวยๆเข้ามาท่านผู้ชมเลือกเนี่ยหลากหลายคันเลยทีเดียวสัปดาห์นี้มีมาถึง เก้า คันเลยนะครับท่านผู้ชมสวยๆแน่นอนครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นที่สุดหล่อคันนี้เลยครับเริ่มต้นคันแรกนะครับของรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับกับ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง นะครับที่ใครๆหลายคนยกให้รุ่นนี้เป็นรถในฝัน dream car อีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่หนึ่ง Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับและนี่คือ Sport Roadster สอง ประตู สอง ที่นั่งเปิดประทุนสุดเท่นะครับใช้รหัสว่า อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง รุ่นนี้เป็นคลาสสิกเลยและยังเป็นรุ่นตัวสุดท้ายนะครับของทรง Sport Roadster จาก Mercedes-Benz เลยทีเดียวคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ เป็นตัว top option ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคัน กระจังหน้านะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมเป็นตัว Diamond Grille ได้ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อ Mac เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ รูปทรงรถนะครับ จะมีขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ตามสไตล์ Sport Roadster ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ diffuser ปลายท่อคู่สุดเท่เลยทีเดียว เปิดหลังคาออกมานะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีมตัดกับสีภายนอกทำให้ตัวรถเนี่ยมีมิติมากยิ่งขึ้น มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ และคันนี้บอกได้เลยนะครับว่าออปชั่นแบบจัดเต็มเลยทีเดียว ได้กล้องถอยหลังด้วยนะครับ มาพร้อมพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม multifunction นะครับ คอนโซลกลางนะครับ มาพร้อมนาฬิกา Analog Clock สุดเท่เลยทีเดียว หน้าจอ command ออนไลน์นะครับ ได้เครื่องเสียง high-end อย่างตัว Harman Kardon มีไฟ ambient light นะครับ ตัดขอบสีภายในห้องโดยสารเนี่ยทำให้ดูเท่มากยิ่งขึ้น และคันนี้สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้หลากหลายเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับ คันนี้เป็นหนึ่งในรถ เอส แอล เค หายากเลยทีเดียว เพราะว่ามาพร้อมกับออปชั่น Magic Sky นะครับ ตัวนี้สวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวหลังคาเนี่ยสามารถกดเปลี่ยนสีได้นะครับ เท่มากๆ ออปชั่นแบบนี้หายากมากๆเลยนะครับ และรถคันนี้วิ่งมาน้อยอีกต่างหากครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ วิ่งมา ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ BENZ ตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านสองแสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เอส ยู วี Mid Size ทรงสปอร์ตรหัส สี่สิบสาม ตัวแรงตัวหล่อเข้ามาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz GLC สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ และนี่คือรถ เอส ยู วี อเนกประสงค์ขนาดกลางนะครับ รูปทรงสปอร์ตคูเป้สุดเท่เลยทีเดียว และมาพร้อมรหัส สี่สิบสาม นะครับ แน่นอนครับ รหัสนี้นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์รุ่นพิเศษนะครับ เป็น เอ เอ็ม จี คาดแดง สามพัน ซีซี นะครับ หก สูบ ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก แบบ Full Time และช่วงล่างนะครับ เป็นตัว Air Suspension สามารถปรับแบบสปอร์ตแบบ Comfort นุ่มนวลได้เลยนะครับ และคันนี้นะครับ ตกแต่งมาสุดสวยเลยทีเดียวชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี นะครับ และก็ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ กระจังหน้าเนี่ยเป็น จี ที สวยงามมาก ๆ เลยนะครับ ได้ไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ คาลิเปอร์เบรกก็จะเป็นตัวของ เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับ รูปทรงรถเนี่ยนะครับจะเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์ แต่ว่าท้ายตัดคูเป้เพิ่มความหล่อความเท่เข้าไปเลยทีเดียวมาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับ ระบบ Keyless Go Package ด้านท้ายก็สุดสวยเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ Ducktail Spoiler รหัสชื่อรุ่น จี แอล ซี สี่สิบสาม นะครับ สัญลักษณ์ เอ เอ็ม จี Diffuser ปลายท่อคู่ออกฝั่งละ สอง ช่องเก็บสัมภาระกว้างเลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมฝาท้ายไฟฟ้าและก็ระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยเท่มากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นเบาะหนังสีดำตัดเย็บพิเศษนะครับ เดินด้วยด้ายสีแดงและก็ด้าย belt แดงด้วย และคันนี้ยังตกแต่งเพิ่มเติมนะครับคอนโซลกลางเนี่ยเป็นคาร์บอน Kevlar นะครับและกรอบของช่องแอร์ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นขอบสีแดงสวยงามมากๆ คันนี้มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีเบาะ Heating Seat เบาะอุ่นมาให้ด้วยนะครับในเครื่องเสียง High End อย่างตัว Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบ Heads Up Display นะครับและคันนี้มาพร้อมพวงมาลัย เอ เอ็ม จี ทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับหน้าจอคอนโซลกลางเป็นระบบ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับมีโหมดต่างๆ ให้เลือกใช้งานเนี่ยหลากหลายเลยทีเดียวสามารถปรับโหมดช่วงล่างได้นะครับสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับและยังมีโหมดโดยเฉพาะของ เอ เอ็ม จี ด้วยนะครับคันนี้สภาพสวยงามเลยทีเดียวนะครับมีความสปอร์ตมีความแรงนะครับแล้วก็ลงตัวนะครับและก็หล่ออีกต่างหากนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ BENZ ตั้งไว้เพียงแค่สองล้านสี่แสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับรุ่นเดียวกับคันเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชมจัดให้อีกหนึ่งคันนะครับคันนี้ต่างสีสเปคเดียวกันนะครับต้องบอกเลยนะครับว่าสภาพสวยๆแบบ สอง คันนี้อยู่กับเราอีกไม่นานแน่นอนนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz จี แอล ซี สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับคันนี้ได้สีดำสุดเท่เลยนะครับกับรถ เอส ยู วี ทรงสปอร์ตคูเป้คันนี้นะครับมาพร้อมรหัสพิเศษเหมือนกันนะครับเป็นตัวรหัส สี่สิบสาม เครื่องยนต์เบนซิน หก สูบนะครับ สามพัน ซีซี สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติกแบบ Full Time นะครับและช่วงล่างนะครับเป็นตัว Air Suspension นะครับเป็นโช้คไฟฟ้าสามารถปรับนุ่มนวลแล้วก็ปรับแบบสปอร์ตได้ลงตัวในคันนี้คันเดียวเลยนะครับเป็นตัวชุดแต่งพิเศษ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันกระจังหน้าสุดเท่ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อ Mac เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับตัวรถเป็นรถ เอส ยู วี ขนาดกลางนะครับรูปทรงคูเป้ขนาดกำลังดีในบ้านเราขายดีมากๆเลยนะครับมาพร้อมหลังคาซันรูฟนะครับเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับมีระบบ Keyless Go Package นะครับด้านท้ายก็สุดสวยเลยทีเดียวด้วยไฟ แอล อี ดี นะครับมี Ducktail Spoiler นะครับชื่อรุ่น จี แอล ซี สี่ สี่สิบสาม รหัส เอ เอ็ม จี Diffuser ปลายท่อคู่ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free Access เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับ ได้ belt แดงด้วยนะครับ ได้พวงมาลัย เอ เอ็ม จี สามก้านท้ายตัดพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับเบาะปรับไฟฟ้าระบบ Memory Package เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีตัว Heads Up Display โชว์ความเร็วนะครับ แล้วก็ตัว Navigation บนกระจกของตำแหน่งผู้ขับขี่ด้วยนะครับ คันนี้สวยงามเลยทีเดียว หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ เลือกโหมดต่างๆ ได้อย่างครบครันนะครับ มีโหมด เอ เอ็ม จี มาโดยเฉพาะนะครับ คันนี้สามารถปรับโหมดช่วงล่างได้นะครับ สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยทีเดียว ถือว่าเป็นรถที่มีความสวยงามความหล่อและก็ความแรงลงตัวในคันนี้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับ วิ่งมานะครับเพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่สองล้านสี่แสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เน้นประหยัดน้ำมันนะครับท่านผู้ชมเน้นประหยัดงบประมาณในการออกรถนะครับกับรถอเนกประสงค์สุดสวยราคาไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทนะครับกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สี่ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีบรอนซ์เงิน Polar Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะครับตัวเริ่มต้นของรหัส จี แอล นะครับเป็นตัว A Class นะครับคันนี้ใช้รหัสว่า สองร้อย นะครับได้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี กับ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ แรงม้าจับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันเลยทีเดียวเป็นตัว Facelift Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับตกแต่งสวยงามเลยทีเดียวได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับช่วงล่างยกสูงพอประมาณนะครับเป็นรถไซส์เล็กกระทัดรัดขับคล่องแคล่วจอดง่ายเลยทีเดียวนะครับไฟท้ายสุดสวยนะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับมาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้นะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านพร้อมปุ่ม Multi Function นะครับหน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยเป็นขนาดใหญ่เลยทีเดียวมีโหมดต่างๆให้เลือกอย่างครบครันเลยนะครับและคันนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light ได้หลากหลายสีเลยนะครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับและยังมีโหมดความปลอดภัยอย่างตัว Brake Assist มาให้ด้วยที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับเหมาะที่จะเป็นรถครอบครัวก็ได้นะครับเป็นรถใช้ส่วนตัวก็ดีเน้นประหยัดพลังงานนะครับที่สำคัญราคาดีมากๆเลยนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ไม่แกะกล่องกันเลยนะครับท่านผู้ชมคันนี้เพราะว่าวิ่งมาเพียงแค่หลัก หมื่น กว่ากิโลเท่านั้นนะครับเป็น ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับเป็นตัวท็อปออปชั่นแน่น ๆ เลยทีเดียวกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz อี สามร้อย อี Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี Facelift นะครับคันนี้มาพร้อมสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับและนี่คือ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม Body สุดท้ายนะครับก่อนเปลี่ยนโฉมนะครับท่านผู้ชมเป็นตัว Minor Change Facelift เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับเสียบชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลถึง ห้าสิบ กิโลเลยทีเดียวในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ แรงม้าเนี่ยแรงเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเน้นประหยัดพลังงานด้วย คันนี้เป็นตัว top option นะครับ ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันนะครับ เป็นตัว Facelift Minor Change ตกแต่งสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ได้ไฟหน้าดีไซน์ใหม่ พร้อมระบบ Multi Beam นะครับ ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะครับ ตัวทรงรถเนี่ยนะครับเป็นรถเก๋งซีดานขนาดใหญ่นะครับ สี่ ประตู สี่ ที่นั่ง มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof นะครับ ระบบ Keyless Go Package ไฟท้ายด้านหลังก็สุดสวยเลยทีเดียวมาพร้อม diffuser ปลายท่อคู่นะครับ ช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ มีฝาท้ายไฟฟ้ามาให้ด้วยพร้อมระบบ Hand Free Access นะครับ เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ คันนี้สวยงามมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลพวงมาลัยหน้าจอรวมถึงด้านหลังนะครับท่านผู้ชม และออปชันเนี่ยจัดเต็มเลยทีเดียว ปรับเบาะไฟฟ้าพร้อมระบบ Memory Package นะครับ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ พวงมาลัยรุ่นใหม่นะครับ เป็นตัว Multi Function นะครับ สามก้านท้ายตัดนะครับ หน้าจอคอนโซลกลาง หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยก็เป็นตัวรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นดิจิตอลทั้งหมดสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบได้ โดยเฉพาะหน้าจอคอนโซลกลางนะครับ มาพร้อมระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เป็นหน้าจอทัชสกรีนเรียบร้อยแล้ว การเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเนี่ยครบครันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Bluetooth ยู เอส บี นะครับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ และคันนี้มีโหมดการขับขี่มาให้เลือกหลากหลายนะครับ และยังสามารถเลือกโหมดเลือกขุมกำลังของตัวรถได้ด้วยนะครับ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ไฟ Ambient Light สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ หกสิบสี่ สีนะครับ ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยทีเดียว สภาพเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ เพราะว่าวิ่งมาเพียงหลัก หมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ในส่วนของความปลอดภัยก็ครบครันเลยทีเดียว มีทั้งระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับ มีทั้งตัว Blind Spot นะครับ และคันนี้นะครับท่านผู้ชมมาพร้อมกับราคาสุดพิเศษเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงเดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบสี่ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สองล้านสี่แสนกับเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า E-Class รุ่นนี้ตอนนี้ราคาดีมาก ๆ เลยนะครับ นอกจากความสวยงามที่ครบครันแล้วนะครับ ยังมาพร้อมกับความหรูหราที่ครบถ้วนอีกต่างหากนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ หก Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ E Plug-in Hybrid เอ เอ็ม จี นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีน้ำตาล Saddle Brown นะครับ และนี่คือ E-Class ดับเบิลยู สอง หนึ่ง สาม นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid Generation ใหม่แล้วนะครับท่านผู้ชม มาพร้อมระบบใหม่ อี คิว Power นะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามาอีก แปดสิบแปด แรงม้านะครับ เสียบชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ สามสิบ กิโลนะครับ เคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว ถือว่าเน้นเรื่องประหยัดพลังงานนะครับ รองจากตัว อี สามร้อย อี คันเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชม คันนี้เป็นตัว top option เช่นกันนะครับ Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Multi Beam ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ รูปทรงรถเนี่ยก็ขนาดเดียวกับตัว Facelift คันเมื่อกี้เลยนะครับ เป็นรถซีดาน สี่ ประตูขนาดใหญ่กว้างนั่งสบายนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี สุดสวยนะครับ ช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับ มาพร้อม diffuser ปลายท่อคู่ ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free Access นะครับ และภายในคันนี้สีน้ำตาลคลาสสิกแบบนี้หายากมาก ๆ เลยนะครับท่านผู้ชม ออปชันเนี่ยครบครันครบถ้วนเลยทีเดียว มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับ เครื่องเสียง Burmester Surround Sound System กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบ Heads Up Display นะครับ ได้พวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านท้ายตัด พร้อมปุ่ม Multi Function นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอแดชบอร์ดเนี่ยเป็นขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ สิบส องจุดสาม นิ้ว สามารถเปลี่ยนโหมดหน้าจอได้นะครับ สาม รูปแบบด้วยกัน ส่วนหน้าจอคอนโซลกลางมาพร้อมระบบ Command ออนไลน์นะครับ เชื่อมต่อครบครันนะครับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth ยู เอส บี ครบเลยทีเดียว มีระบบช่วยจอดอัตโนมัตินะครับ เลือกโหมดขุมกำลังได้ถึง สี่ โหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวโหมดไฮบริดนะครับ E Mode E Save แล้วก็โหมดชาร์จ โหมดการขับขี่ก็มีครบครันนะครับ Eco Comfort Sport Sport Plus Individual นะครับ สามารถปรับโหมดช่วงล่างได้ด้วย ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายนะครับ คันนี้ถือว่าออปชันเนี่ยจัดเต็มอีก หนึ่ง คันในตระกูล E-Class ต้องบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้ตอนมือหนึ่งป้ายแดง เปิดตัวราคาอยู่ที่หลัก สี่ ล้านไปปลายเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้มาในราคาเพียงแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆเท่านั้นคุ้มมากๆเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับวิ่งมา เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ดีเซลซีดาน C Class นะครับ รถสวยๆ สมรรถนะดีๆ ต้องคันนี้เลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz ซี สองสองศูนย์ ดี Avantgarde Facelift นะครับ คันนี้มาพร้อมสีเทา Selenite Grey นะครับ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ มากันที่ C Class นะครับ ตระกูลซีดาน สี่ ประตูกันบ้างนะครับท่านผู้ชม คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ โอ เอ็ม หกห้าสี่ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีดนะครับ เป็นตัว Facelift Minor Change เรียบร้อยแล้วนะครับ ชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคันเลยทีเดียวได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับ ล้อแม็ก Double Spoke ขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวรถเนี่ยเป็นรถซีดานนะครับ ไซส์รองจากตัว E-Class รุ่นเมื่อกี้เลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ายังกว้างนั่งสบายเลยนะครับ และตัว Minor Change Facelift แบบนี้นะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี รุ่นใหม่แล้วนะครับ ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยกว้างเลยทีเดียว เข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำนะครับ trim ลายไม้ก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับ มาพร้อมกันปรับเบาะไฟฟ้า พวงมาลัย multifunction สาม ก้านนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์หน้าจอคอนโซลกลางเนี่ยเลือกหยิบใช้โหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียว ในส่วนของหน้าจอคอนโซลกลางนะครับเป็นระบบ เอ็ม บี ยี่สิบ นะครับ สามารถเลือกโหมดต่างๆเนี่ยได้อย่างครบครันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อ Radio Media เชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับท่านผู้ชม และคันนี้มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติด้วยนะครับ อย่างที่บอกครับ C-Class เครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยขายดีตลอดเลยนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับวิ่งมาเพียงแค่ หกหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เป็นรถเครื่องยนต์เบนซินล้วนของ Generation Body นี้เลยนะครับท่านผู้ชมจัดให้เป็นรถ Rare Item ของ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เลยก็ว่าได้นะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz ซี สองร้อย Avantgarde นะครับ คันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับ และนี่คือ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า โฉมแรกนะครับ ออกมาเป็นเครื่องเบนซินล้วนนะครับ และทุกวันนี้นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า ยังไม่มีเครื่องยนต์เบนซินล้วนออกมานะครับ ตัวนี้เลยเป็นตัวหายากเลยทีเดียวและต้องบอกเลยนะครับว่าคันนี้วิ่งน้อยและเป็นรถใช้มาเพียงแค่หนึ่งมือเท่านั้นนะครับ คันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินนะครับ สองพัน ซีซี กับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เจ็ด สปีดนะครับ เป็นตัวเริ่มต้น Avantgarde นะครับ ชุดแต่งสุดสปอร์ตรอบคัน ได้ไฟหน้า แอล อี ดี High Performance นะครับ ล้อแม็ก Double Spoke ขนาด สิบเจ็ด นิ้ว และขนาดของตัวรถนะครับก็จะมีขนาดเท่ากับ สอง คันก่อนหน้านี้เลยทีเดียวนะครับ เป็นรถซีดาน สี่ ประตูกว้างนั่งสบายนะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี สุดสวยนะครับ ช่องเก็บสัมภาระกว้างเลยทีเดียว เข้าไปภายในนะครับ สภาพสวยงามเลยทีเดียวตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับ มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction สาม ก้านนะครับ หน้าจอคอนโซลกลางนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธนะครับ มี ยู เอส บี มาให้นะครับ มีเรดิโอนะครับ ปรับโหมดต่างๆของตัวรถได้เลยนะครับ คันนี้มีโหมดการขับขี่มาให้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Eco Comfort Sport Individual นะครับ ที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายเลยทีเดียว ต้องบอกเลยนะครับว่านี่รถ generation แรกของ ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า สภาพสวยๆ รถมือเดียวแบบนี้ตอนนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ นอกจากคันนี้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ วิ่งมานะครับเพียงแค่ หกหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะครับ กับราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ C-Class อีกหนึ่งคันนะครับท่านผู้ชมคันนี้เป็นเครื่องยนต์ผสมผสานระบบไฟฟ้าเน้นประหยัดพลังงานแถมราคาโดนใจมาก ๆ เลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid Exclusive นะครับคันนี้มาพร้อมสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับและนี่ C-Class อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นตัวก่อน Minor Change Facelift นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน Plug-in Hybrid นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะครับ สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าพ่วงมอเตอร์ไฟฟ้ามีอีก แปดสิบสอง แรงม้าเสียบชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยวิ่งได้ไกลประมาณ สามสิบ กิโลนะครับเคลมค่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับคันนี้เป็นตัว Exclusive นะครับเป็นตัวรองท็อปนะครับหายากมากๆเลยนะครับชุดแต่งสุดสวยหรูหรารอบคันเลยทีเดียวโดยเฉพาะกระจังหน้านะครับจะเป็นแบบ S-Class เลยนะครับจะเป็นกระจังหน้าลายซี่พร้อมสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวลอยนะครับได้ไฟหน้า Intelligent Light System นะครับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับรูปทรงรถนะครับก็จะเป็นรถซีดาน สี่ ประตูกว้างนั่งสบายเลยทีเดียวไฟท้าย แอล อี ดี นะครับช่องเสียบชาร์จไฟจะอยู่ทางด้านหลังนะครับเสียบชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงเต็มนะครับท่านผู้ชมง่ายๆมากๆเลยสามารถเสียบชาร์จไฟที่บ้านได้เลยนะครับช่องเก็บสัมภาระกว้างนะครับมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าด้วยเข้าไปภายในเนี่ยตกแต่งด้วยเบาะหนังสีครีม Silk Beige นะครับและ trim ชุดแต่งนะครับจะเป็นลายไม้สีน้ำตาลตัดกันสวยมากๆนะครับและยังสามารถปรับเปลี่ยนสีไฟ Ambient Light นะครับที่ไล่ขอบภายในรถทั้งคันเนี่ยได้ถึง สาม สีด้วยนะครับคันนี้มาพร้อมการปรับเบาะไฟฟ้าระบบ Memory Package นะครับมีกล้องถอยหลังมาให้พวงมาลัยทรงสปอร์ตสามก้านนะครับพร้อมปุ่ม multifunction นะครับหน้าจอคอนโซลกลางเลือกโหมดต่างๆได้อย่างครบครันนะครับเลือกโหมดขุมกำลังได้นะครับเลือกโหมดการขับขี่ได้ครบครันเลยทีเดียวที่นั่งด้านหลังกว้างนั่งสบายไม่ต้องกังวลเรื่องความร้อนเลยนะครับเพราะว่าคันนี้มาพร้อม Sun Protection Package นะครับม่านหลังไฟฟ้าและคันนี้นะครับท่านผู้ชมต้องบอกเลยนะครับว่าสภาพดีและก็รถเนี่ยวิ่งน้อยมากๆนะครับเพียงแค่หลัก สองหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นหาไม่ได้ในตลาดแน่นอนนะครับรถคันนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับวิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่น กับ สามพัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคาโดนใจมากๆเลยนะครับเป็นแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับครบแล้วนะครับกับอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับชอบคันไหนแบบไหนอย่าลืมนะครับย้ำกันในทุกสัปดาห์เลยว่าต้องรีบติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับแต่ถ้าทั้งหมดนี้นะครับยังไม่โดนใจเดินทางมาที่โชว์รูม Benz เอ็น เค ของเราได้เลยนะครับมีรถสวยๆหลากหลายคันให้ท่านผู้ชมเลือกเลยทีเดียวมาที่ Benz เอ็น เค ได้รถถูกใจแน่นอนครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับหรือเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค ง่ายๆนะครับเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้ได้เลย อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ หนึ่ง ร้อยแปดสิบหก นะครับ เดี๋ยวเรามารอรับชมกันนะครับว่า อี พี หน้านะครับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด จะมีรถรุ่นไหนและเข้ามากี่คันบ้างสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีครับ